บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคม ข้าพเจ้านายสุนทรขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุริราชสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตารุวนาคหาเน เคหาวัตุมิเกเตภุมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยขะคันทัพพนาคาติทันเต สันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธุโอเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถหิอัตตายะอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจตุโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุตาส วาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจตุโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติปปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพละวาปุริโสสัมมันชีตังวาปาหังสปสาเรยะปสาริตังวาพาหัง สัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเพเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังหิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโย ปะวะนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะธัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาริอปาอปาราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมกังสุสารทีวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลิงคังอินทกีลังโอหะมัจจะ โอหัจจะมะเมชาจะรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเคนะ เต คามิสันติอปยาอปายะภูเมงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสูโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตัง สันทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตารติเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตารติอธิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังอนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติ ติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมะนุตตะกนัสสามิตัทธภุมาตทัสสิตายติตาคิพีรพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนสาสุธาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตอามันตยิสถาสวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานทัสนังอเปเกสะตมัตถขุงสัสหัสสังอะทะสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทสุง อเปเกนันตมัตถขุงสิสาสภาพุตาหงเตจะตัญจะสพังอภิญญายะบวคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาสภิกโวเยวงหังเกตยิสามิกิราหิอนุปุปโสสัตตะสหัสสาวยขาคุมากปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยส ยัสสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังฉะสหัสสาเหมวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอิเจเตโสละสหัสสา ยขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัญจสตาวรขานานัต ตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังกุมหิรุราชคายโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังตะยังสะตะสหัสสังยขานังปะยิรูปาสติกุมหิโรราชคายโกโสปะคสะมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรโทปสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสภาโวอิทานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรูตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสภาโวอินทานามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตระโททักขินานะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังอุจตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันลมานาอัทังสุมเนกาเปรวัตเวเทสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหะนันทาโนกามเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสะโค อาคูปัญจสิโขเจวะทิมพารุสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนหันภาสหาราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุทังสะมิติงวนังอัฏฐาคุณาภาษานาคาเวสาราสะสหัตตัชกากัมพาลสะตราอาคูปยาคาสหายาติภิยามุนาทะรัตตรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสปาคสะมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสะ ยสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเสสนามังมะอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเกมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังทิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวาสวัตเตเตอิทิมันโตยัสสสิโนมุตาละกัญชามหาพิสมา อสุราธานา นะเวคสาเวปจิติสุจิติจะบหราโทนะมูจิสหะสตัญจะภะลิปุตตานังสัพเพ เวโรจนามกาสันหิตวาพลิงเสนังอาราภูปทะอุปาคมุง สมโยธานิพัฒทันเตวิคูนังสะมิติงวนัง อาโปจเท วาปัทวีจะเตโชงวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมชยะยสะสสาสหะเมตตากรุณากายยิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทะสดากยาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทามนาอาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตารุรยสูปนสิปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโมเสโถสโกบะคะปุรินทโททัสเสเตทะสสากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอัฏฐาคุสะหภูเทวาชลามขิสิขาริวะอริสกาจะโรชาจะอุมาปุภะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุเจระอาโคอาโควาสะวเนสิโนทัสเสเตทะสดากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุมังสะมิติงวนังสมานามหาสมนาอมนุสามานุสุตมาคิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาทคามหาปาทคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทะตถากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาวะคูเวคะนาสาสหะโอทาตะไคอาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาตถามตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนทานัง ทานายังอาคาปัจจุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทาเสเตทะสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามาอัตกัตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะระนิโตติโนอาคูอัฏฐาคูปะระนิมิตาทะเสเตทะสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังตัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสะทิสาสหะปวุฒชาติมัคขีลังอุคตินะมนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังทัจจันทังวะอะสิตาติตังสุภมมาปะระมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะโสปะคัสสะมิติงวนังสาหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสเตทะอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเจสะสัพเพอภิกันเตอินสินเทเทเวจะสัพพสพพัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสมันทิยังเอทะคันหะทะมันทะทะลาเคนะพันธมัตถโวสมันตาปะริวาเรธะมาโวมุญจิตทะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมหัจจะสลังคตวานเพละวังยถาปบุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโส ปัจจุภาวติสังกุโทอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคกิตวานจักขุมาสโตอมันตยิสัทธาสวเกสาสเนรเตนะมาระเสนาอภิกันเต กันตาเตวิชานาทภิกาโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสนังวิตะราเคปิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตาพยสัสสิโน โมทันตติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเจตสารัตนตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารยะประเมสุราสิทธิปมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตงคังคาจะสพัมมะชัยปสิทธิภวันตุเตชยะชยะตรณิตรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยะชยะคะคนละตละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยะชยะคัมภีระโสมีนาคินทนาคีปีสัจจะภูตกาลีชยะชยะทุนิมิตตาโรคีชยะชยะสังสิงคีทัส สุธาธานมุขชา ชยะชยะวรุ วรุณมุขศาตาชยะชยะจัมปาทินาคะกุลคันถกชยะชยะคัจคนนตุรงสุกระพุชงสีหะพยคทีปาชยะชยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณณสุทธิรรีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตะเลสทาสุชยาชยะชยะธรณีสารตินสถาชยะชยะมกราสรัญญาภวัคเคชยะชยะวรุณยักเขชยะชยะรักเสสุระพุชะเตชาชยะชยะปเมนะทัคนาชยะชยะราธิราชสาชัยชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโรหโรรินเทวาชยะชยะพัมมาสุรักโขชยะชยะนาโควินุนหโกวิรูปโควิจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะอุเวโรวะรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทะตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิปัสสะ สิทธิตาปะสอาทโยอิสิโนสาวนะวกาสพาชยราโมภวันตุเตชยรโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชยสุถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโสตุเตชยมังคลังไทโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมาสสาจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโหทิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพัมมคณาจมเหสิโนไทโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมาสสาจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนไทโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมาสสาจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมรสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปมนทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมรสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปมนทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมรสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปมนทิตาชยตถาสัพพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังเลอปราชิตปัลลังเอสีเสปทวิโปคะเรหภิเกเกสัพพพุทธานังคัปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุหิติตังสุขโนสุโมหุตโตจัสสุยถังปัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังมโนกัมมังปฏิทิ มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเตปทักขิเนเตอัตลตาตุกิตาวิริณหา พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีกายุก ตาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัตถนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวราหากาโรคาจุปัตตวาเตสังวิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมา ธัมมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติวิเทศวเน อนากปิณิกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควาโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา อุปทาวาตถาคตาภิกอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปสัมขัง สังขารานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอมิสเมตวาอติคติเทเสติปัญญาเปติมัทธาเปติวิวารติวิภาชติอุตนิกโรติสัพเพสังขารานิจจาติอุปทาวาตถาภิกขเวภิกขเวตถาคตานังอนุปทา วาตถาคตานังทิตวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตเนกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาทิภิกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติ วิภัชติอุตตนิกโรติสังขาราสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโมจะภควาตสามนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวานคาเมยะนัปปติกังเหอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถะตีตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภูเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาจะตัมตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้แม้ความตายพรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากไม่ย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวภัทเทกรโตติตันโตอจิคเตมุนิผู้นี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่ควรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคะปัจเจเวคณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงก็มัน เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วดับแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเรา ว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังวสาม มยามริตพังอันเราพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันบัสจากวิญญาณชุตโตอันเขาทิ้งแต่แล้วอาทิเสสติปัจจังนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดินกลิงกรังหิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืนดินถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอวัฏวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งอเปสตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสู่จามริสเรทั้งที่ตายแล้วและกำลังจะตายสาเทวหังมริสาเมเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจิยังกิจิอุสลังกัมมังสัพเพหิ พระเตหิกตังปุญญังโนนะอนุโมทันตุสุนันตุโหนโตเยเทวานะสมิงฐาเนอธิกตาทีขายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพปีสาสพเพยักขาสพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพสามตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิเนถูเปคะเรโคทิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพวันตุภุชิตาโสนทิกโรนเตทะวิหารมันดะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาอจจอิสราสัปปานพุตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาจาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพตุทุกสเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังธาตุเยรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุกลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขะตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปา ปุณยามะปเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุพุทธิภาวายสัตตานังสมิทธิงเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตาชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิพุขาพยัปปตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาทานังละทันตุสัตตยะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโอโสติโหนตุนิรันตรังโสตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพะธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโสตุสัพพังนิสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาบลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตชินะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตชินะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตชินะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตชินะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตชินะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตชินะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตชินะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตชินะระคัมมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาบลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตชินะระคัมมันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีกับข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในความธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายได้ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ